ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ชักหน้าไม่ถึงหลัง มีไว้ไม่มีวันจน 5 อย่างต้องรีบหามาพก พกไว้ไม่เสียหาย เรียกลาภให้ลอยมา เงินทองคล่องตัว โชคลาภวิ่งเข้าหา เกิดเป็นคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ การเข้าวัดเข้าวาทำบุญใส่บาตร ฟังเทศน์ฟังธรรมนั้น เป็นเรื่องที่พุทธศาสนิกชนพึงปฏิบัติอยู่ในทุกช่วงเวลา ยิ่งในช่วงจะสิ้นปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ซึ่งเชื่อว่าพอถึงปีใหม่ ทุกคนจะมีรายได้มากขึ้น ไม่เงินเดือนเพิ่มก็ได้เงินก้อนโตจากโบนัส หรืออีกสักพักก็จะได้เงินคืนภาษี ช่วงเวลานี้เราอาจจะยังยิ้มได้กับตัวเลขในบัญชีที่มากขึ้น แต่พอผ่านไปสัก 1-2 เดือน หลายคนอาจกลับมาสู่วังวนเดิม คือเงินไม่พอใช้ ท่านผู้ฟังครับ การที่เราเงินไม่พอใช้นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเพียงอย่างเดียว บางครั้งเราวางแผนและเตรียมการทุกเรื่อง เกี่ยวกับการเงินมาเป็นอย่างดี แต่ก็มีเหตุที่ไม่คาดคิด ที่ทำให้เราต้องมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น หาเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเก็บออมไว้ได้ ไม่เคยมีโชคลาภ เรื่องการเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ควรลบหลู่ เพราะหลายคนที่ประสบปัญหานี้ ยืนยันว่าการพกเครื่องราง เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภได้ผลจริง ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำว่าใครที่อยากให้เงินพอใช้ รายได้เหลือจากค่าใช้จ่าย เงินทองไหลมาเทมา พกไว้ติดตัวเป็นประจำ ไม่มีวันจน ให้พกค่าเครื่องรางเสริมดวง ที่รับรองว่าถ้าพกติดตัวแล้ว มีแต่เฮง มีแต่รวยตลอดปีและตลอดไป ครับเศรษฐกิจแบบนี้ ลองพกเครื่องรางของขลังเหล่านี้ไว้ ก็ไม่เสียหายนะครับ เพราะเครื่องรางแต่ละชิ้น ว่ากันว่า จะสามารถช่วยเสริมดวงในแต่ละด้านที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรัก และยังส่งเสริมให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าตัวด้วย กับ 5 สิ่งของดีมีมงคล ที่วันนี้คิดดีทำดี Channel ได้นำมาฝาก ประกอบไปด้วย 1. เริ่มด้วยกำไลข้อมือเสริมดวง ที่หลายๆคนก็มีอยู่แล้ว เพราะนอกจากจะเป็นเครื่องประดับได้แล้ว จะเป็นเครื่องรางช่วยเสริมดวงได้อีกด้วย ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำ คือกำไลเงินช่วยเสริมดวงในเรื่องของการเงิน กำไลทองช่วยในเรื่องของความเฮง ที่เรียกทรัพย์รัวๆ ฉะนั้นใครสะดวกแบบไหน ก็หาบูชาหรือซื้อมาใส่ได้เลย หรือบางคนอาจจะไม่ชอบใส่กำไล เราก็สามารถพกติดกระเป๋าไว้เฉยๆก็ได้ครับ อย่างที่สองห้อยก้อนทอง เป็นเครื่องรางที่ใช้ตกแต่งบ้าน กระเป๋า โทรศัพท์ หรือพกไว้ติดตัว เพื่อความเป็นสิริมงคลของเจ้าของก็ได้ ซึ่งผู้ห้อยก้อนทอง ช่วยเสริมเรื่องการเงินให้มีเงินใช้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา ที่สำคัญคนจีนก็ยังมีความเชื่ออีกว่า ผู้ห้อยก้อนทอง จะช่วยเจ้าของปลอดภัยจากอันตราย เรียกได้ว่าพกอันเดียวทั้งเฮงทั้งปลอดภัย อย่างที่3ครับ ธนบัตรสีแดง การที่พกธนบัตรสีแดงไว้ในกระเป๋าสตางค์มีความเชื่อว่าจะช่วยเรียกเงินเข้ากระเป๋าได้ไม่ขาดสาย เพราะสีแดงคือสีมงคล สีแห่งความโชคดี และธนบัตรก็เป็นเงิน ซึ่งพอสองอย่างมารวมกัน ก็เป็นการส่งเสริมกัน ให้โชคดีด้านการเงินเข้าไปอีก ที่สำคัญนะครับ คือธนบัตรจะใช้ของประเทศอะไรแบบไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นธนบัตรจริงและสีแดงเท่านั้นครับ รับรองเลย ใครมีไว้ติดกระเป๋าเฮงแน่ๆ อย่างที่4ครับ ด้ายแดง และหลายคนอาจจะคุ้นกับด้ายแดง ที่มีความหมายเกี่ยวกับความรักมากกว่า แต่ความจริงแล้ว ด้ายแดงยังช่วยหนุนทางด้านการเงินด้วย พอด้ายแดงมีลักษณะเป็นเส้นตรง ก็จะทำให้การเงินไม่ติดขัด อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมเราในเรื่องของความรัก ให้เจอเนื้อคู่เร็วๆ และสมหวังกับความรักด้วย ซึ่งวิธีการพกก็สามารถใส่เป็นกำไลข้อมือ ผูกเป็นแหวน หรือพกติดกระเป๋าสตางค์ไว้เฉยๆ ก็ได้ตามสะดวกครับ และอย่างที่ 5 รูปพ่อแม่ เชื่อว่าแทบทุกคนก็คงจะพกรูปพ่อแม่ติดกระเป๋ากันอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่ เพราะพกไว้ก็อุ่นใจ เหมือนกับมีพ่อแม่อยู่กับเราตลอดเวลา แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ครับ ว่านอกจากแค่อุ่นใจแล้ว ยังช่วยส่งเสริมดวงของเราให้มีความเฮง เฮง แล้วก็เฮงตลอดทั้งปีอีกด้วย เพราะพ่อแม่ก็เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้าน ซึ่งวิธีการพกก็อาจจะพกเป็นรูปภาพ หรืออาจจะทำเป็นจี้สร้อยคอก็ได้ แค่พกไว้รับรองอุ่นทั้งใจทั้งรวย ท่านผู้ฟังครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว หลายคนคงกำลังวางแผนเรื่องเงิน เรื่องการลงทุน และเรื่องภาษีกัน และคงจะอยากรู้พื้นฐานดวงการเงินของตนเอง การใช้เงินสำหรับคนที่เกิดทั้ง7วันว่าเป็นอย่างไร ต้องระวังอะไรบ้าง เพื่อเป็นเสมือนเข็มทิศ ในการฝ่าฟันลมมรสุมแห่งเศรษฐกิจไปได้อย่างปลอดภัย ครับ ผมจะได้นำเอาดวงชะตาการเงินตามวันเกิดทั้ง7มาฝากกันครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันนี้เป็นคนค่อนข้างใจร้อน กล้าได้กล้าเสีย ชอบเสี่ยงและท้าทาย จะเป็นคนช่างสงสัย ซึ่งจะทำให้เป็นคนที่ชอบค้นคว้า ค้นหาคำตอบ ไม่อยู่นิ่ง ชอบที่จะแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่มีความคิดเฉลียวฉลาดในการอ่านเขียน เข้าใจอะไรง่าย แต่จะค่อนข้างอ่อนไหว อาชีพจึงเหมาะกับการทำงานที่มีเกียรติ หรืองานที่ได้เป็นใหญ่ เป็นเจ้าของ เป็นผู้นำ หรืองานที่ทำแล้วดูน่าภาคภูมิใจ หรือทำงานในสถานที่ที่หรูหราใหญ่โต เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ส่วนด้านการเงินนั้น จะมีลาภลอยในเรื่องเงินเงินทองทอง คนเกิดวันนี้มีดวงในการเสี่ยงโชค เงินทองสดใสในการได้มา ดูแล้วสมบูรณ์ไปหมดทุกอย่างครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ คนเกิดวันนี้ค่อนข้างจะเงียบ สุขุม ชอบคิดไปเอง เอาแต่ใจ ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเอง มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เหมาะกับงานอะไรที่นุ่มนวล เช่นพยาบาล หรืออาชีพที่เกี่ยวกับน้ำ หรือธาตุเหลวต่างๆ หรือทำงานใกล้ หรือในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำเป็นส่วนใหญ่ หรือเกี่ยวข้องกับสาธารณชน เมื่อพูดถึงเรื่องการเงินนั้น การเงินยังคล่องตัว มีทรัพย์ มีเงินมีทอง จะได้จากครอบครัว บริวาร ทีมงาน หรือหุ้นส่วนต่างๆ มีโชคจากการเสี่ยงอีกด้วย และจะมีการจ่ายออกไปเกี่ยวกับการเดินทางอยู่บ้างครับ คนที่เกิดวันอังคาร คนเกิดวันนี้เป็นคนตรงไปตรงมา ทำอะไรก็ทำจริงจัง ชอบเสี่ยงภัย ชอบใช้กำลัง มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นนักกีฬา ปรับตัวได้เก่ง อดทนสูง ควบคุมตัวเองได้ดี รักสงบ มีจิตใจดี อาชีพเหมาะกับข้าราชการประเภททหาร ตำรวจ หรืออาชีพที่มักจะใช้กำลัง หรืองานที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ งานกลางแจ้ง พ่อค้า นักกีฬา วิศวกรรม หรืองานที่ทันสมัยทันเหตุการณ์ เทคโนโลยีใหม่ๆ พวกงานคอมพิวเตอร์ ส่วนด้านการเงินนั้น มีการวางแผนการจับจ่ายใช้เงิน หรือหาเข้ามาด้วยวิธีการใหม่ๆ จะได้รับเงินก้อนใหญ่ จากธุรกิจการค้า หรือความสามารถต่างๆของตัวเอง ดวงเสี่ยงโชคก็ยังมีอยู่เช่นกันครับ ผู้ที่เกิดวันพุธ คนเกิดวันนี้เป็นคนรอบคอบ ไตร่ตรองทุกครั้งก่อนจะทำอะไร มีศิลปะในการพูด เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ใจร้อน มีความเป็นผู้นำสูง รักครอบครัว รักความก้าวหน้า และมักจะคิดการใหญ่ สามารถสร้างเงินทองหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และเหมาะจะเรียนด้านภาษา การเจรจา หรือการศึกษาวิเคราะห์ วิจัยต่างๆ ทางด้านการเงินนั้น จะเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ เจริญรุ่งเรืองในเรื่องของเงินทอง อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สิน ช่วงนี้ดวงชะตาการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมมากเลยครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี คนที่เกิดวันนี้ เป็นคนที่มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม มีหลักการและเหตุผล รักความยุติธรรม เป็นนักปราชญ์ผู้รอบรู้ สงบสันโดษ มองโลกในแง่ดี ใจอ่อน ขี้เกรงใจ เหมาะกับอาชีพครูอาจารย์ ทนายความ หรือเกี่ยวข้องกับการศึกษา ศาสนา หรือการใช้ความคิด ส่วนด้านการเงินนั้น การติดต่อเป็นโอกาสหลักในการสร้างรายได้ และเงินทอง และมิตรภาพที่ดี เงินทองไม่ขาดมือ มีเกณฑ์ได้รับโชคครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์นี้ เป็นคนที่เจ้าสำอางและเมียดละไม ซื่อตรง ซื่อสัตย์ เป็นคนที่รักสวยรักงาม มีระเบียบ มีความรอบรู้ ฉลาด แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง ชอบเดินทางท่องเที่ยว รักธรรมชาติ ศิลปะ ดนตรี หน้าที่การงานจะเหมาะกับการค้าขาย นักดนตรี ดารา นักบัญชี งานธนาคาร สำหรับด้านการเงินนั้น ช่วงนี้มีโอกาสสร้างกำไรและความสำเร็จต่างๆได้ดี มีดวงเสี่ยงโชค มีโอกาสหาเงินด้วยการสร้างโอกาสใหม่ๆ สู่ความสำเร็จเกี่ยวกับเงินทองได้เสมอ และคนที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันนี้เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว หนักแน่น มัธยัสถ์ ทำอะไรก็ชอบย้ำคิดย้ำทำ ส่วนใหญ่เป็นคนที่ฉลาด เพราะเป็นคนที่ชอบคิดอะไรลึกซึ้ง และช่างสังเกตเสมอ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ใจร้อน รักความก้าวหน้า มักคิดการใหญ่ สามารถสร้างเงินทองหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และเหมาะสมกับงานที่เกี่ยวกับความรับผิดชอบสูง งานที่ใช้กำลัง งานที่ต้องจัดระเบียบ งานที่เกี่ยวกับที่ดิน การเกษตร ส่วนด้านการเงินนั้น จะมีเงินทองเพิ่มพูนเป็นอย่างมาก มีโอกาสได้รับโชคใหญ่ เป็นที่กล่าวขานและยอมรับในความสามารถ เกี่ยวกับความสำเร็จในเรื่องของเงินทองและกำไร ท่านผู้ฟังครับ ต้องยอมรับเลยว่าเงินเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมาก หากได้เงินมาก็อย่าเพิ่งหลงระเริง หรือใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ควรรู้จักแบ่งเงินออกเป็นสัดส่วน และเริ่มเก็บเงินเพื่อเป็นค่าสำรองจ่ายในยามฉุกเฉิน เช่นเวลาที่เราเจ็บป่วย จะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัว ว่าจะหาเงินจากที่ไหนมารักษาตัวเอง หรือถ้าอยากเอาเงินไปลงทุนเพื่อให้ได้กำไร ก็ควรศึกษาข้อมูลให้ดีๆเสียก่อนนะครับ คโนโวมา ปัจจคา จะปล่อยกาลเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ